สวัสดีครับแฟนผีแดงทุกท่าน วันนี้ช็อตเด็ดผีแดงก็จะมาขอพูดถึงโอกาสสำคัญในการขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ซึ่งก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างคู่ของลิเวอร์พูลที่บุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งทางหงแดงเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้แต้มในตอนนี้เนี่ยเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าแมนยูเองเนี่ยตามหลังอยู่หนึ่งนัด หรือว่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนั่นเอง ซึ่งในนัดถัดไปเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นนัดตกค้างกับเบอร์ลี่ ซึ่งถ้านัดที่เจอกับเบอร์ลี่เนี่ยแมนยูสามารถเก็บสามคะแนนได้สำเร็จนะครับ พวกเราก็จะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันที ก็เรียกได้ว่าเป็นนัดที่สำคัญมากแล้วครับ เพราะว่าหลังจากนัดเบอร์ลี่เนี่ยแมนยูมีคิวบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ก็ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าสามารถเก็บสามแต้มได้ก่อนและขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนเนี่ยความกดดันในนัดที่ไปเยือนแอนฟิลด์ก็คงจะมีน้อยลงล่ะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราให้อยู่ในอันดับต้นๆหรือว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยนานๆจนจบฤดูกาลเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแฟนผีแดงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ